สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมมีความปลาบปลื้มยินดีที่จะนำเสนอนะครับคัมภีร์ The Making of Original Dungeons and Dragons นะฮะซึ่งเป็นคัมภีร์ที่หนามาก เดี๋ยวเราไป unbox กันเลย เชิญครับ นี่คือหนังสือนะครับ The Making of Original Dungeons and Dragons ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะฮะพอคุณ unwrap ออกมาปุ๊บ คุณก็จะพบกับความหนาและหนักเกือบ หนึ่ง กิโลของมันนะครับ สามารถใช้เป็น blunt weapon ได้เลยนะฮะ ข้างในนะครับมีแผ่น character sheet เป็นปกหลังไว้ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นมันคือกระดาษที่สอดไว้ข้างใต้ข้างข้างหลังหนังสือนะ แล้วก็สามารถเป็น character sheet ได้ไปถ่ายเอกสารได้ first first edition เลยนะครับ อ่ะทีนี้หนังสือครับ หนังสือนะครับเป็นปกแข็งอย่างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมี cover ชั้นในชั้นนอกข้างข้างในเนี่ยเป็นฉลุนะสวยงามมากๆนะครับ ลายมังกร D&D นะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นตราครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Dungeons and Dragons แล้วก็มีลวดลายที่เป็นลายหกแฉก ที่เป็นตารางไว้ใช้เดินทางของการผจญภัยของ D&D อีกด้วยนะนะครับอ่ะทีนี้เราไป flip through กันเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บ โอ้คุณก็จะเจอลายอาร์ตสุดอลังการมากมายของ Dungeons and Dragons อ่าประวัติความเป็นมานะครับอ่าข้อมูลมากมายที่ไม่เคยเปิดเผยสู่สาธารณะนะฮะถูกอัดแน่นอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ มีเยอะมากๆนะฮะ เล่าเรื่องราวว่า D&D คืออะไรเกมสวมบทบาทแรกของโลกนะครับอ่าแล้วก็ First Edition ทั้งหมดที่ถูกตีพิมพ์นะครับ ได้ถูกอัดแน่นรวมทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้เล่มเดียวเลยนะเป็นเล่มที่ควรค่าแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วตอนนี้เลยที่ Legendary Wargame นะครับ ราคาเล่มละ สามพันหกร้อย บาทนะฮะข้างในนะครับก็จะโชว์นะครับ draft งานเขียนนะครับของ Gygax และ Anderson นะฮะสองผู้ให้กำเนิดนะครับ Dungeons and Dragons นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันถูกพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ รวมถึงมีโน้ตนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเนี่ยมีโน้ตลายมือนะครับ ตอนนี้เขา draft ตอนนี้เขาออกแบบเกมที่เขาพัฒนาเกม Dungeons and Dragons ขึ้นมาเนี่ย พร้อมกับประวัติเล่าเรื่องราวว่ามันถูกพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ มีสแกนเอกสารลับมากมายนะครับ ที่ตอนนี้เขาพัฒนาเกมกันอยู่นะฮะ มีเรื่องราวว่าการผจญภัยแบบต่างๆนะครับ มันมีที่มาอย่างไรนะฮะ ข้อความโต้ตอบนะระหว่างผู้ให้กำเนิดนะครับ draft แรกของ D&D นะครับ รวมถึงมีที่คั่นหนังสืออ่าสี่สีตลอดเล่มอีกด้วยนะครับเนี่ยมีการโต้ตอบมี draft แรกก่อนจะถูกตีพิมพ์นะครับ การพัฒนาจาก chainmail ขึ้นมาเป็น D&D นะมีคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเราควรจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ให้ดูให้ฟิน ให้เรารู้เลยว่า โอ้โห D&D แรกเริ่มเนี่ยมันมีมาอย่างนี้นะ แม้กระทั่งตารางพวกสินค้าพวกอาวุธ พวกชุดเกราะอะไรต่างๆเนี่ยก็มีคอมเมนต์มีการแก้ราคงราคาไว้ให้ดูในเล่มนะครับ อันนี้ผมจะไม่เปิดทุกหน้าเนาะมันเยอะมากเนาะแต่ว่าจะข้ามๆให้ดูนะครับ รายละเอียดมอนสเตอร์ monster ต่างๆเนี่ยเขาเอาใจใส่ในรายละเอียดแบบว่า กว่าจะพัฒนาขึ้นมาเป็น D&D เวอร์ชันแรกได้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับการออกแบบเลเวลอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมี draft แรกนะว่าเป็นมันเป็นสุดยอดเกมผู้ให้กำเนิด RPG ทั้งหมดบนโลกนี้อย่างแท้จริงนะครับ เนี่ยมีรายละเอียดของ monster ต่างๆ มีจดหมายพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ดีดของ Gygax นะ ถ้าใครติดตามก็จะรู้เนี่ยมีโน้ตโบราณนะครับ จดหมายจาก Gygax ถึง Arneson นะว่า D&D กำลังจะไปปรินเตอร์แล้วนะนะครับเห็นไหมฮะ นะครับนี่มีสแกนนะครับของ First Edition นะฮะทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในเล่มนี้นะครับ ให้คุณได้สะสมนะฮะและเอาไปลองเล่นได้ด้วยนะนะครับ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ D&D เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ อย่างเนี้ยนะครับเขาสแกนทั้งเล่มใส่เข้ามาในเล่มนี้ให้เลยนะครับ ให้คุณได้สะสมแล้วก็กระดาษเนี่ยเป็นกระดาษแข็งกระดาษหนาอย่างดีนะครับ จับแล้วรู้เลยว่าโอ้ทนทานแน่นอนนะฮะเล่มนี้จะอยู่บนชั้นหนังสือคุณไปตราบชั่วกาลปวสานเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมีทั้งโปสเตอร์นะครับแล้วก็บทความทางนิตยสารต่างๆนะครับ ถูกอัดแน่นอยู่ในนี้นะฮะ ของของโบราณเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีรีวิวนะฮะ มีบทความทางนิตยสารมีโอ้โหแบบดูเด็ดลาย พิมพ์ดีด fade ๆนะครับ เท่ๆ ดู Carrion Crawler น่ารักมากนะครับ Man and Magic นะฮะอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเนี่ยคือ เห็นไหมครับมี มี comic ให้ดูด้วยนะ Illusionist นะครับ มี Character Sheet นะครับอ่า Blackmoor นะครับอ่า Adventure แรก ๆ เลยนะครับของ D&D นะครับก็มีอยู่ในเล่มนี้ด้วยกันนะครับสแกนมาให้ทั้งเล่มเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน First Edition นะครับ ถูก เก็บเอาไว้ในหนังสือคัมภีร์เล่มนี้นะครับ The Making of Dungeons and Dragons ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ มี map มีการผจญภัยสามารถนำมาเล่นได้ในปัจจุบันให้คุณได้รู้เลยว่าสมัยนั้นเนี่ย ตอนที่ D&D มันออกมาจำหน่ายใหม่ๆเนี่ย ความรู้สึก feel ของการเล่นมันเป็นอย่างไรนะครับ และนี่แหละครับก็คือนะฮะ นะครับ D&D เนี่ยอ่า The Dragon has arrived นะครับ นี่เห็นไหมครับมีภาพ art สวยๆ มากมายเลยนะครับ ก็ นี่แหละครับ คือคัมภีร์นะครับ ต้องเรียกว่าคัมภีร์เลยนะครับ เพราะว่าใหญ่มากจริงๆนะครับ The Making of Original Dungeons and Dragons ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ วางจำหน่ายแล้วที่ Legendary Wargame นะครับ วันนี้นะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ สั่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ